ได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของความสวยความงามที่ต้องบอกเลยค่ะว่าหลายๆ คนตั้งตารอดู Beauty Talk ในวันพฤหัสบดีแบบนี้กันเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาอัปเดตในเรื่องของเทรนด์แฟชั่นทรงผมกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็รับรองเลยนะคะว่าล้ำหน้าแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะมารู้กันล่วงหน้าเลยว่าเดี๋ยวเราจะมีงานใหญ่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นงานระดับสากลเลยทีเดียวนะคะระดับโลกเลยค่ะ เป็นงานเกี่ยวกับแฟชั่นผมโดยตรง ชื่องานว่า Bangkok International Hair Show นั่นเองนะคะ ของปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองคุณผู้ชมคะ จะมีอะไรบ้างในงานรายละเอียดเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะได้รับเกียรติค่ะ จากบรรณาธิการนิตยสาร Hair and Beauty นะคะมาพูดคุยกับเราถึงเรื่องราวในงานนี้นั่นเอง แล้วก็ไม่หมดแค่นั้นค่ะ ยังอยู่กับเราเป็นประจำเลยนะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ ต้องบอกว่าเป็นแชมป์ผมระดับโลกเลยทีเดียวนะคะท่านก็ยังอยู่กับเราเช่นเคยค่ะ อาจารย์อ้อยนั่นเองนะคะ เรื่องราวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรน่าติดตามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเบรกหน้าค่ะ เรามาเจาะลึกรายละเอียดของงานนี้กันค่ะ แต่เดี๋ยวว่าตอนนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวค่ะ
ดึงดูดทุกเฉดสีบนโลก ผสานนวัตกรรมแห่งการบำรุงเส้นผม เปลี่ยนคุณให้เป็นผู้นำแฟชั่นแห่งสีผมกว่า ยี่สิบห้า เฉดสีสดใส Dipso Trio Match Create for you.
นิตยสาร Hair and Beauty ข่าวคราวในวงการเสริมสวย ความรู้เรื่องความงาม หาอ่านได้ที่นี่ Hair and Beauty วางตลาดทุกต้นเดือนบนแผงหนังสือทั่วประเทศไทยแล้วค่ะ
ไดร์เป่าผมซูเปอร์วีอินเตอร์ระบบไอออน ช่วยจัดแต่งทรงผมและไดร์ได้ทุกทรงตามต้องการ ช่วยลดไฟฟ้าสถิตบนเส้นผมของเรา เครื่องรีดผมซูเปอร์วีอินเตอร์มีหลายแบบให้เลือก ทั้งแบบเรียบ และแบบโค้ง ซึ่งรีดผมได้เรียบและตรงตามที่เราต้องการ เครื่องม้วนผมซูเปอร์วีอินเตอร์สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยปุ่มดิจิตอล เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพเส้นผม ติดต่อสอบถามได้ที่โชคจำเริญบิวตี้ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ส ง สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามสี่หก ศูนย์สอง สี่หนึ่งสอง แปดเจ็ดสามเจ็ด
สวัสดีค่ะ พบกับก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มีอะไรใหม่ๆมาอวดอีกแล้วล่ะ อยากหน้าสวยหน้าใสไหมคะ ไม่ต้องหลากหลายขั้นตอนเลย ไม่ต้องมานั่งขัดนั่งถูนั่งพอก ง่ายๆค่ะ ล้างหน้าเรียบร้อยปุ๊บใสเนียนกริบเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้อยู่ในมือก้อยแล้วค่ะ Heaven นะคะ จะเป็นประตูไขความลับสู่ความงามที่สะอาดได้เนียบได้อย่างไรภายใน สามสิบ วินาทีนะคะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ เวลาใช้ไม่ต้องเยอะมากมายนะคะ เพียงแค่แต้มมาเล็กๆค่ะ แค่เท่าเม็ดถั่วเขียวนะคะ ชโลมหน้าให้เปียกใช้เนื้อครีมแค่เม็ดถั่วเขียวเนี่ยนวดนะคะ ให้ทั่วบริเวณใบหน้าเลยนะคะ ทิ้งไว้สักประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดนะคะ นะคะ เรียบร้อยแล้วซับหน้าให้แห้งคุณจะได้พบกับผิวใหม่ใสเนียนกริ๊กเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องมากมายหลายขั้นตอนค่ะ อยากสวยใสแบบนี้ไปนานๆ เช้ากับเย็นเท่านั้นนะคะ ครั้งละ สามสิบ วินะคะ ถ้าสนใจรีบมาสวยเนียนใสกันตามหมายเลขด้านล่างนี้เลยค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะก็กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับรายการ Beauty Talk นั่นเองค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วนะคะในช่วงแรกว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักกับงานผมระดับสากลค่ะ มารู้กันล่วงหน้าเลยว่าเดี๋ยวเขาจะมีงานนี้จัดขึ้นที่ประเทศไทยค่ะ แต่งานจะใหญ่โตขนาดไหน ประกอบด้วยอะไรภายในงานนี้บ้างนะคะก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านในวันนี้นะคะท่านแรกค่ะเป็นบรรณาธิการนิตยสาร Hair and Beauty นะคะคุณธินกร ตันติอัมภัยวงศ์ค่ะ และอีกหนึ่งท่านค่ะ อาจารย์อ้อย ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของทรงผมของเรานั่นเองขอต้อนรับทั้งสองท่านเข้าสู่รายการด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดี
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 ค่ะ
ค่
ค่ะ สวัสดี
สวั
ะ
ค่ะท่านผู้ชม
สดีครับ
นะคะ
นะ
งาน Bangkok International Hair Show งาน
โชว์อืม
อืม
นี้จัดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่คะ
เป็นที่เซ็นทรัลนะครับชั้นห้าเซ็นทรัลชื่อ
คุณธินกร ค่ะ
ชื่องานนี้ที่บางกอก International Hair Show เพราะว่ามันจะมีต่าง
ค่ะ
อ่า
ชาติ
อืม
อ๋อ
มาร่วมในงานอยู่ ห้าชาตินะครับ
โอ้โหมีอะไรบ้าง
ก็จะมี
ห้าชาติเลยนะ
ออสเตรเลีย
ค่ะ
ค่ะ
ศรีลังกา
ศรีลังกา
อ่า
เกาหลี
อ๋อ
เกาหลีอ้อ
โอ้
ประเทศสวีเดน
สวีเดน
สวีเดน
ค่ะ
นะคะโอ้โหแล้วก็ที่แน่นอนค่ะไม่ได้ประเทศไทยเจ้าภาพ
ไทยแลนด์
ใช่ใช่
ถูก
ของเรานั่นเอง
ประเทศไทยเจ้าภาพ
หลายประเทศมากๆเขามาทำอะไรกันนะคะในงาน
ช่วงเช้าก็จะ
อ่า
ค่ะ
เป็นการแข่งผม
ค่ะ
ตอนนี้ว่าปีนี้จะเป็นการแข่งย้อนยุค
ค่ะ
อื
อื
ม
ม
มีทั้งผู้ชายผู้หญิงการแต่งหน้าก็ย้อนยุคเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้รายละเอียดการแข่งขันเนี่ยคงจะต้องให้อาจารย์อ้อยเขาชี้แจง
อ๋อ ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
กติกานิดนึง
ค่ะ
อาจารย์ค่ะเป็นยังไงคะการแข่งขันปีนี้
ค่ะในฐานะกรรมการตัดสินเรื่อยๆเมื่อร้อยปีที่ผ่าน
โอ
โอ้โหแรง
มานะคะ คุณ
้
กว่า
ธินกรก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือว่าผมชายย้อนยุคนะคะก็เป็นประมาณว่าเอลวิส
ค่ะ โอ้ยุคเอลวิส
เอริ
อ่าประมาณนั้นเกิดไม่ทันเกิด
ถึงถึง
ต้องขึ้นขึ้นตั้งตั้งหน่อย
ไม่ทันไปศึกษาค่ะ
เออ
ประมาณหรือถ้าเป็นย้อนยุคหญิงก็ประมาณมาริลีนมอนโร
ว้
อ๋อ ฟู
ค่ะ
า
ฟูหยิกหยิก
ถูกต้องค่ะเป็นย้อนยุค
นิดหนึ่ง ย้อน
แต่เมื่อ
อะไรอย่าง
ยุค
สักครู่ต้องบอกได้ยินมามีเพชรลาด้วยนะ
เงี้ยค่ะ อันนั้นในส่วนของการแต่งหน้าเกล้าผมค่ะ
อ๋อ จะจะประกวด
นะคะคืออาจจะ
ต้องออกสนใจค่ะอาจารย์
จะเข้าร่วม
นะก็ผมอาจจะมีจรมนรักลูกทุ่งเพชรลาอะไรอย่างเงี้ยใคร
ปุ๊บมานี่เลย
นี่เลย
ทำสวยเก๋เด่นเหมือนขนาดไหนดูเนียนท่านผู้ชมหรือกรรมการตัดสินมองว่าตัวเองย้อนกลับไปตอน sixty fifty ได้แค่
ค่ะ
ค่ะ
ไหนเอารางวัลไปเลยค่ะ
นะ
อืม นี่เลยนะ จะมีจัดที่ไหนเมื่อไหร่สนใจอยากไปชมค่ะนะคะ
นี่
ก็วันที่ สิบเก้า มกรานะครับ สิบเก้า
ค่ะ
ค่ะ
มกราที่ชั้น ห้า เซ็นทรัลลาดพร้าว งานนี้ชมฟรีนะครับ
อืม ชมฟรีเลยนะคะ
โอ้โห
แล้วก็ต้องบอกว่า
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับหลากหลายมากๆเลย
ทุกคนเลย
ที่นี้พูดไปแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมอาจจะนึก เอ๊ะภาพบรรยากาศ อยากให้จำลองให้ดูหน่อย
อ่า
นะคะ เห็นคุณธินกรบอกว่าก็จะมีภาพ
ค่ะ
บรรยากาศของที่ผ่านมา
ของปีที่แล้วนะครับ
ปีที่แล้วนะคะ
ปีที่แล้วเลย
คุณผู้ชมคะ
เราจะเริ่มด้วยเริ่มด้วยของเพียวเต้นะครับ เป็นทีมโชว์เพียวเต้
ค่ะ
แล้วก็เป็น
อ่าฮะ
ค่ะ
ของออสเตรเลีย
ค่ะ นะคะ
อืม
เดี๋ยวขอเชิญชมดูเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน
นะคะ
ค่ะ
ว่า
ค่ะอะไรค่ะ
บรรยากาศงานของปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะจะได้เตรียมตัวถูกว่าปีนี้เนี่ยเราควรจะยังไงกันดี
เป็นยังไงบ้างนะคะ ใช่ซึ่งปีนี้ก็จะคล้ายคลึงกันแต่มีความแตกต่างกันอย่างที่อาจารย์อ้อยได้บอกไป
นะแต่งตัวเข้าไปในงาน
ใช่เยอะขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีไหม
ค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
นะคะ ค่ะ
อันนี้
อันนี้เป็นช่วงเปิดงานเหรอคะ
คือ อันนี้ของเพียวเต้ครับ
อ๋ออันนี้คือเขาจัดมาเลย
ค่ะ
มี
หนึ่งใน
เขาจัดมา
ฟงมีฟ้อน
โชว์
เลย
มาอย่างนี้เลย
โอ้โ
หนึ่ง
เขา
ห
ในธีมโชว์ค่ะ
ใช่
โอ้สวยงามมาก
เขาก็ตั้งขบวนมาตั้งแต่ประตูหน้าห้องเลยครับ
อือหือ
แล้วขึ้นเวที
โอ้โห คืออลังการกันตั้งแต่เปิดประตูงานเข้ามาเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ลองนึกดูว่าชาวต่างชาติที่มาร่วม hair show หรือว่ามาร่วมแข่งขันเนี่ย
โอ้โห
ตะลึงตะลึงตึงตึงเลยค่ะเห็นของเราขนาด
เนาะ
ศิลปะไทยสวยขนาดนี้
นี้ค่ะ ถูกค่ะ
โอ้โห
ดิฉันนึกว่าดิฉันเป็นบกยังยืดใหญ่ค่ะ
อืม
งานนี้ค่ะ
ฉันว่า
นัดบอกทุกคน
คนไทยอ่ะทุกคนค่ะ
คนไทยทุกคนรู้สึกภูมิใจ
ใช่
ยืดไปด้วยแน่นอน
อ่า
เท่
ก็ก็เหมือนต่างชาติเขาก็จะเอาวัฒนธรรมเข้ามาอย่างเงี้ย
อ๋อ มาร่วมแสดง
อ๋อเขาก็
ใช
ในงานด้วย
ถือโอกาสตรง่นี้เป็นการเผยแพร่
ค่ะ ใช่ค่ะ
วัฒนธรรมของแต่ละประเทศไปด้วยเลยในตัวใช่ไหมคะ
คนไทยก็มีการประยุกต์เนาะ
ถูกต้องค่ะ
นิดนึงอ่ะ
อืมเป็น modern ผสมนะ
New Generation ของต่างชาติเขาจะได้ไม่เบื่อ
ค่ะ
ถึงเราจะเป็นแบบไทยแต่เราก็ dance ได้นะ
โอ้โห
แล้วก็ยังแอบเซ็กซี่นะโชว์
ให้เข้ากับงาน
ใช่ไง
องค์โชว์เอวกันนะคะคุณ
โอ้โหห่มสบายแต่แบบว่า
เกาะอกกันนะ
ค่ะ
นี่
นี่ก็จะกลับมาเป็นเทรนด์
นี่เป็นการ
อ่าโชว์ผมแล้วเกล้า
เกล้าผม
ค่ะ
ผม
การเอาผมยาวมาถักเปียแล้วทำเป็นดอกไม้
คนนี้เขาเป็นแชมป์ระดับโลกค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เก่งอัครพลอัครวิไกรค่ะอ่าแล้วดิฉันไปจำชื่อเขาได้ยังไงคะบก
อืม ค่ะ
<laughs>
ทุกปีถูกสั่งให้พูด
นั่นนั่น
อ๋อ
อื ม
จำชื่อได้ค่ะ
เรื่องของการบำรุงเส้นผมแล้วเนี่ย
ว้าว
อุ้ยนางแบบของเราก็เป็นถึงมิสลีโอเลยทีเดียวนะ
ยังมีในเรื่องของการเซ็ตทรงได้อีก
ถูกค่ะ
สวยงามมากเลยนะคะ
อ๋อเราต้องการให้ดูว่า
อืม
ลุคในแฟชั่น haute couture เขาทำผมโดยใช้
คนนี้ก็จะเก่ง
hair กัน แต่ว่าเดี๋ยวจะปรับลุคใหม่ให้เป็นผมไปงานได้นะครับ
นี่ก็บินไปทำโชว์ต่างประเทศเรื่อยค่ะ
อืมโอ้ยน่าสวยงามมาก
อันนี้แค่ถักเปียเอง
เก่ง
คือเราลองมูสสุดแข็งไปก่อนไงสุดแข็งไปก่อนเพื่อที่จะว่า
ค่ะ
โห
จับลอนที่ผมยกผมได้แล้วอ่ะทีนี้แล้วก็ผมของน้องๆไม่เสียเลยนะคะ
จะทำเร็วอะค่ะใช้เวลาไม่กี่นาทีค่ะ
เอาอย่างนี้ก็ใช้
ค่ะ
ค่ะ
วิธีนี้แหละพอแกะออก
แล้วสวย
เร็ว
มาปุ๊บ
ด้วย
มากจริง
นะคะขยุ่มขยุ่มแล้วก็ได้อีกทรงหนึ่งเลย
เราต้องโชว์พราวเพราะชาวต่างชาติก็จะขึ้น hair show อยู่เหมือนกัน
อืม
ประหนึ่งว่าโชว์ผมหรือเปล่าไม่ทราบก็อาจารย์น้อยไม่แน่ใจค่ะ
หน้าสวยหน้าเป๊ะมาก
สวยมากนางแบบไทยแต่ละคนแบบว่าภูมิใจนำเสนอจริง
ต้อง ยกผลประโยชน์ให้บกหามาจากไหนไม่ทราบ
คัดเลือกมาเลยทีเดียว
ค่ะ
อ
คนของท่านค่ะ
นี่
ื
นี
ม
่
สวยงามมากเลยค่ะ
นะ เราน่าจะมีโอกาสได้ไปเป็นส่วนหนึ่งบ้างปีนี้นะ นะคุณเพื่อน
ก็เนี่ยเนี่ย
นะ
นะ
ถ้า
ใช่ไหมคะแต่แอบน้อยใจอยู่
ยังใช่ไหม
ในนิตยสาร Hair and Beauty
ยังไม่มี ยังไม่เป็นที่
รูปรูปตกไปคนหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
ไฟล์เต็มไงคุณไฟล์เต็ม
ไฟล์เต็ม ลงสันปกก็ได้ค่ะ
กัด กัดออกอากาศเลยนะ
ค่ะ
น่าจะมาดูซิพอเห็นงานของปีที่แล้วรู้สึกว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งของงานของ
ค่ะน้องก็ได้คนละพันหกร้อยค่ะ
ดีค่ะหนูขอแปดร้อยพอ
ปีนี้ก็น่าจะได้สักพันเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปดร้อยพอแปดร้อยพอ
หนูแปดร้อยไปเลยค่ะ แปดร้อยไป
ห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบไป
ออสเตรเลียนี่ค่ะ
อ่าเนี่ย
แล้วค่ะ
มาแล้วออสเตรเลียทีม
นี่ทีมออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
นี่
นี่ เขา
นี่เดิน
เปิด
ก็มา
มาแบบมั่นมากเลย
อื
เขามาหานางแบบบ้านเรา
ม
อืมแต่เป็นนางแบบบ้านเราใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะบกหามาให้แล้วเขาก็เตรียมธีมอาจจะเป็นเสื้อผ้าอะไรมาจากบ้านเขาอะค่ะ
หา อืมแต่ผมนี่คือเขาทำให้
เขาทำ
คือเขามาเตรียม วันก่อนหนึ่งวันนะคะมาเตรียมนางแบบมาอะไรอยู่ค่ะ
อื ม
อื
เหมือนเหมือนเหมือนปีนี้เนี่ยจะมีวันที่สิบเก้านะครับ
ม
ค่ะ
แต่ทีมโชว์ทั้งหมดจะบินมาวันที่สิบหก
ค่ะ อ๋อเตรียมตัว
อุ้ย
เพื่อมาเตรียมงาน
กันล่วงหน้า
survey ซ้อมดูเวที
ล่วงหน้าตั้งสาม
ค่ะ
ท่องเที่ยวด้วย
วัน
จ้ะ
ค่ะ
เที่ยวด้วย
นี่
เอาล่ะ
ก็แต่ก็ต้องหนักไปทางด้านการเตรียมงานแน่นอน
คนไทยหา คนไทยยินดีต้อนรับอยู่แล้ว
ยินดีต้อนรับอยู่แล้วนะคะด้วยความ
นะคะด้านออฟไมล์เนาะ
ดิฉันดิฉันเห็นนางแบบอยู่คนหนึ่งเมื่อกี้ค่ะ
เต็มใจมาก ค่ะ
ค่ะ
เป็นคนดังอยู่ช่องหนึ่งค่ะพิธีกรนะก้อน
จริงเหรอคะ
โดนก้อนผมจากยาวสั้น
เหรอคะ
จริงเหรอคะ
งานงานนี้เยอะค่ะคนดังเยอะค่ะคุณธินกรหาเก่งค่ะ
ลงไปแบบภาคภูมิใจเลย
แครอทแครอท
แครอทจากทีวีพูค่ะ
แครอทจากทีวีพู
อ๋อ
จากผมยาวๆตอนนี้ก็ยาวแล้วค่ะอ่าเป็นนางแบบให้ทีมเกาหลีใช่ไหมคะบก
ใช่
อื
อื
เขาก็ยอมอ่ะน้องเขาก็เปรี้ยวแรงมากเลยพอรู้ว่าเกาหลีเนี่ยโอ้โห
อืม แต่ว่า
มาเลยยอมโดนมือ
แหมโดนมือช่างระดับโลกขนาด
ค่ะ
ใช่
นี้เนี่ยก็คุ้มค่า
มา
นะ
นะคะ
เลย จากยาวเป็นผู้หญิงสวยเรียบร้อย
เปลี่ยนลุคเลย
เปลี่ยนเลย
แบบจำไม่ได้แล้วค่ะบ๊อบลอยเลยค่ะพี่ม้าก็พี่ม้าเถอะ
ว้าว เจอ
<laughs>
ลอย
กัน
ลอยกับพี่ม้าอีกค่ะ
ลอยกว่า
นะ
เนี่ยเขาจะมาเตรียมสีนะคะหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
วันนี่มิสเตอร์แอนโทนีตันค่ะ
อืม ค่ะ
เป็น
อืม
เป็นหัวหน้าทีม
ชาว ใช่เป็นหัวหน้าทีมเป็นเป็นคนจีนสิงคโปร์แต่ว่าไปทำธุรกิจเสริมสวยที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย
ค่ะ อ๋อก็
ค่ะ
นี่ก็
เลยมาในทีมออสเตรเลีย
นี่คือทีม
เอามาเป็นทีมเลย
โอ้โหมือรัวมาก
ทีมที่ทำงานกับมิสเตอร์แอน
ว้าว
โอ
โทนีตันเนี่ยค่ะ
โอ้
นี่ป่ะ
โอ้โอ้
้
undercut อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ค่ะ
และสีผมก็สวยมากค่ะอาจารย์
ใช่
ไล่กันไปเนาะ
นี่แหละค่ะแครอทค่ะจำได้ไหมที่ยืนกับพี่แจ็คกะลีนนะคะ
โอ้โห ค่ะค่ะค่ะ
นี่ค่ะจากผมดำๆนะคะ
สั้นกันเลยทีเดียว
ว้าว
ฟอกฟอกประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงค่ะ
ฮะ
โอ
ได้ออกมาแครอทแปลงร่างกลายเป็นฝรั่ง
้
คนนี้เป็นบักสีดาค่ะ
อืม
ยังเป็นแบบเป็นบักสีดาอยู่
สีดา เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวจริงๆ
นี่ค่ะ
อุ๊ยสวยมาก
ผู้หญิงเรียบร้อยหมดเลยนะนี่แอนโทนีวัย
เขาสามารถที่จะแบบเปลี่ยนลุคตัวเองได้ด้วยแค่สีผมทรงผมนะ
ช่างผมนะคะอายุไม่ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการลอดแล่นบนเวที
นะคะ
hair show เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ไม่มีอุปสรรคเลยนี่น้องแครอทน่ี่ที่ยืนหวานๆคู่กับพี่แจ็คกะลีนตายไปเลยค่ะ
นี ตายไปเลย ยอมแพ้ไปเลย
ต้องตายจริงๆอ่ะงานนี้
ค่ะเพราะน้องเขาพกมีดค่ะ
เสียบเลยทีเดียว
เสียบเลยค่ะ
นะคะ
นี่ค่ะเปรี้ยวๆจากเด็กเรียบร้อยเด็กนักเรียนที่เราเห็นนะบอกหาเด็กนักเรียนนักศึกษาเจียมเจียมพอขึ้นเวทีวิญญาณมาจากไหนก็ไม่รู้
เนาะนางแบบเข้าสิงเลยดูเดินแต่ละคน
เจอไฟเจอแคทวอล์กเข้าไปนะคะโอ้โหต้องบอกว่า
โอ้โห
เลิศมาก
เลิศหรูมากๆอันนี้เนี่ย
แค่สอง
สองประเทศเอง
ประเทศผ่านไป
ใช่
นะคะ ยัง
นะคะ
ท่าน
มีอีกใช่ไหม
ค่ะ
ใช่เลยต้องบอกว่าเห็นบอกว่ามีในส่วนของศรีลังกา
นะ ค่ะ
โอ้
อาจารย์อ้อยเคยบอกว่าศรีลังกานี่อลังการมาก
เดี๋ยวสักครู่ได้ชมกันเพราะตัดมา
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่
ให้ดูเหมือนกัน
เหรอคะ
เอส เอ็มเอส
ค่ะ
เข้ามาบอกว่าปีที่แล้วยังอลังการขนาดนี้เลย แล้วปีนี้เนี่ยต้องไม่แพ้กันแน่เลย
ถูกต้องครับท่านผู้
ของวันนี้
ไม่
ชม
แน่นอน
ไปไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ถูกต้อง
ก็
ค่ะ
ที่จริงขอบัตรฟรีมาได้นะครับเพราะบัตรนี้มีของสมนาคุณด้วย
อื
อืม
ไปรับ gift set ได้ฟรีเลย
ม นอกจากจะไปฟรีแล้วได้
ครับ
ของสมนาคุณกันอีกต่างหาก
แฟนรายการเราไม่พลาดแน่นอน
นะคะ
ค่ะ
นะคะแล้วติดต่อขอบัตรฟรีได้ที่ไหนคะ
นี่ไงครับศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าศูนย์สี่เจ็ดสี่ศูนย์
นี่
call
นี่
นะเบอร์
center ได้เลย
หมายเลข call center ได้เลย
โดยตรงเลย
ได้เลย
นะคะใครที่อยากไปร่วมงานก็สามารถที่โทรมาติดต่อรับบัตรได้นะคะกับ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
พี่เป้งเลยศูนย์แปดหนึ่ง
นั่นเอง
แปดห้าศูนย์ สี่เจ็ดสี่ศูนย์ นั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงนี้
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ
เรา
เหลืออีกสองประเทศ
ใช่แล้ว
ไม่รอช้าดีกว่าอยากรู้แล้วเมื่อกี้ยัง
ค่ะ
ใช่
แบบว่าอุ่นเครื่องและสตาร์ท
ใช่แล้ว
ใช่
ติดแล้วคุณผู้
เดี๋ยว
ค่ะ
ชมค่ะ
เรารีบไปรีบมากันดีกว่า
อ่ะ
นะคะไปกันต่ออีกสองประเทศค่ะ
นะ ค่ะ
ไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อน
เนาะ
แป๊บหนึ่ง
นะคะ
อ่
แล้วมาเจอกับสิ่ง
ครับ
า
ที่น่าสนใจกว่าอีก
ใจกว่าอีก
โอเคค่ะ
โอ้โห
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราพักชมชมสิ่งน่าสนใจก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ดึงดูดทุกเฉดสีบนโลก ผสานนวัตกรรมแห่งการบำรุงเส้นผม เปลี่ยนคุณให้เป็นผู้นำแฟชั่นแห่งสีผมกว่า ยี่สิบห้า เฉดสีสดใส Dipso Trio Match Create for you.
นิตยสาร Hair and Beauty ข่าวคราวในวงการเสริมสวย ความรู้เรื่องความงาม หาอ่านได้ที่นี่ Hair and Beauty วางตลาดทุกต้นเดือนบนแผงหนังสือทั่วประเทศไทยแล้วค่ะ
ไดร์เป่าผม Super V Inter ระบบไอออน ช่วยจัดแต่งทรงผมและไดร์ได้ทุกทรงตามต้องการ ช่วยลดไฟฟ้าสถิตบนเส้นผมของเรา